เอาละหนูๆ มากันเถอะ ฉันจะคอยดูแลพวกเธอทั้งสองคนเองนะ ไม่ต้องห่วง ในพินัยกรรมระบุไว้ว่า ฟาร์มจะตกเป็นของเธอโดยสมบูรณ์ เมื่อเธอมีอายุ 21 ปี และต้องทำยอดผลผลิตให้มากขึ้นทุกๆปี หากไม่ถึงเป้า ฟาร์มจะตกเป็นของรัฐโดยปริยาย
พีทวันนี้ฉันจะออกไปข้างนอกนะ
ตลอดอ่ะงานการไม่เคยคิดจะช่วยกันนะ
แหมจะเก่งเรื่องการทำสวนก็ทำไปสิ ฉันไปก่อนนะ
เฮ้อหนักใจจริงอีน้องคนนี้
ตายชุดแกนี่ไปตกถังสีย้อมผ้ามาเลยยะตายแล้วเดี๋ยวฉันต้องไปตกบ้างแล้วเลิศเนาะ
เปล่าหรอกฉันก็แค่เอาเสื้อไปต้มน้ำกระเจี๊ยบมาเป็นไงสวยปะ
อืมก็สวยดีนะแต่สีเหมือนผมมึงเลยเนาะ
สวัสดีเจ้าคาเรน แล้วก็ป๊อปปูรีด้วย
อ้าวแคร์
ตายทำไมวันนี้มันว่างล่ะ
วันนี้ไม่ช่วยพี่แกดูแลสวนหรออีกไม่กี่วันก็จะถึงวันเก็บเกี่ยวแล้วนี่
แหมไม่เป็นไรหรอก พี่ชายฉันออกจะเก่งจะตาย ยังไงก็เก็บผลผลิตทันอยู่แล้ว
ใจเย็นๆลูกกำลังทำอยู่
นี่แกวันนี้นายกเทศมนตรีเขาจัดงานเลี้ยงหมู่บ้านอ่ะสนใจป่ะผู้ชายเลิศมาก
อืมก็ดีนะแก กำลังขันได้ที่เลยอ่ะเฮ้ย
เออ เออเลิศเนอะ ชุดของหล่อนน่ะจากผู้ชายได้เยอะเลยแหละ นี่แกไหนดูซิแถวๆนี้มีผู้ชายไหนหล่อบ้างคะฉันคันมาก
ก็นั่นไงแกผู้ชายที่โพกผ้าสีม่วงอ่ะกำลังหล่อที่เลยอ่ะดำด้วยอ่ะ
ตายอันนั้นมอริสเคนะคะเธอมันเป็นกระเทยนะมันไม่ใช่ผู้ชายต้องกล้ามปูคนนี้สิแกถึงจะเลิศ
อ้าวพีทฉันไม่นึกว่าเธอจะมาร่วมงานเลี้ยงนี้ด้วยนะเนี่ย
ก็ต้องมาสิไม่มาได้ยังไงล่ะงานเขาจัดเพื่อให้คนในหมู่บ้านนี่จ๊ะ
แหมพี่แล้วงานทำสวนที่บ้านน่ะเสร็จแล้วเหรอเดี๋ยวเก็บเกี่ยวผลผลิตไม่ทันหรอก
แหมแหมทำมาเป็นพูดไม่ช่วยอะไรเลยสักนิดนะอยู่เฉยๆไว้ดีละ อายอายวิที่ตรงนั้นว่างฉันไปนั่งดีกว่าพวกเธอ ขอโทษนะคะขอนั่งด้วยคนนะคะ
กินุนดำนั่นสิมันต้องมาจิกพี่ชายกันแน่ๆเลยอ่ะมันไม่สวยเลยนะ
เออฉันก็ว่าแหละแต่ว่ามันโอป่ะไม่เนาะ
เออ
ดำอ่ะ
ฉันว่าไม่โอมันดำมากตัวแกเถาก๊วย
อืมเอาสำลีมาฉันเป็นชุบหน้ามัน
อือหือ
ข้าวเหนียวก็ได้มา
ตายแล้วอย่าเลยน่าเกลียด
อ้าวคลิฟนั่งด้วยคนนะ ไปทำงานในตัวเมืองมาเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีนะ เหนื่อยดี
ไงหนุ่มพีทไม่ได้เจอกันนานเลย ปีนี้เป็นยังไงบ้าง อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันเก็บเกี่ยวแล้ว ฉันหวังว่าเธอและน้องสาวเธอจะสามารถจัดการเรื่องผลผลิตให้มากขึ้นกว่าปีก่อนๆได้นะ
อ๋ออ๋อผมมั่นใจว่าปีนี้ผลผลิตในไร่ของเราจะเพิ่มขึ้นมากกว่าปีก่อนครับ
ฉันก็จะเฝ้าดูเธออย่างใกล้ชิดเหมือนกัน
สรุปก็คือปีนี้ครบรอบ21ปีพอดีฟาร์มจะได้โอนเป็นชื่อของผมและน้องสาวของผมแล้วใช่ไหมล่ะครับ
รับรองเลย ถ้าเธอทำสำเร็จทุกอย่างก็จะเป็นไปตามที่เธอคาดเอาไว้อย่างแน่นอน
แคลร์ฟังพี่นะต่อไปเนี้ยเธอต้องหาความรู้เรื่องการทำไร่ไว้บ้างแล้วล่ะนะ เพราะว่าถ้าวันหนึ่งพี่ไม่อยู่ขึ้นมาเธอก็ต้องทำแทนพี่ถ้าเราได้ไร่นี้แล้วเธอก็ต้องทำมันเข้าใจไหม
ค่ะแต่ว่าหนูไม่เก่งเรื่องพวกนี้อะค่ะพี่เก่งกว่าพี่ทำแทนไม่ดีกว่าเหรอคะ
นี่เธอนี่มันจริงๆเลยไม่รู้จักหาความรู้ใส่หัวบ้างเลยนะเนี่ยฮะ
แก เมื่อวานพี่ชายด่าฉันเละเลยอะ
เนาะแต่คงเล็กไม่เท่าหน้าเธอหรอกอืมไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะพาเธอไปหาความรู้ที่ห้องสมุดเองนะแกรับรองเลิศ
จริงเหรอขอบใจเธอสองคนมากๆเลยนะจ๊ะ
ยินดีต้อนรับค่ะมีอะไรสอบถามได้นะคะ
อืมเสือก
มีอะไรสอบถามดิฉันได้นะคะ
หึไม่ถาม
ยินดีต้อนรับค่ะ ตายแล้วพวกเธอคนเมืองนี้นี่หยิ่งกันจริงๆเลย
นี่แก ฉันไม่ได้อยากจะมาอ่านหนังสืออย่างที่แกคิดหรอกนะ แกก็รู้ว่าฉันอะอ่านหนังสือไม่ออกหรอกจริงๆแล้วอะแต่ฉันนะมีแผนมาแกล้งนางแมรี่มัน รับรองว่าเลิศ
นั่นไงฉันก็ว่าแล้วว่าอย่างแกอ่านหนังสือไม่ออกหรอกว่าแต่เอ๊ะจะเอายังไงดีนะแผนอะว่ามาสิ
ฉันเตรียมมาสองแผนแก เดี๋ยวแกทำตามที่ฉันบอกแล้วกันนะ รับรองว่ายังไงก็แซ่บแน่งานเนี้ย
แมรี่ช่วยฉันหาหนังสือผีหน่อยสิฉันหาไม่เจออ่ะ
โอเคโอเคเดี๋ยวขึ้นไปหาให้เดี๋ยวนี้แหละ
ขอบใจจ้า
หน่อยพวกเธอหนังสือวางเด่นอยู่ขนาดนั้นหาไม่เจอโง่จริงๆวายตายแล้วพวกเธอใครเอาผ้าอนามัยใช้แล้วมาวางทิ้งไว้เนี่ยทุเรศจริงๆเลยนะคะคุณ
มา ต่อไปเป็นแผนที่สอง แกมาตามฉันมา มาดู
แมรี่ช่วยฉันหาหนังสือเกย์หน่อยสิฉันหาไม่เจออ่ะ
ไม่แน่ใจว่าจะมีหรือเปล่านะเดี๋ยวขึ้นไปดูให้นะรู้สึกว่าเล่มนั้นจะมีคนยืมไปนะว้ายแต่แล้วพวกเธอเสียงม้าที่ไหนน่ะว้ายใครเอาม้าเข้ามาในห้องสมุดเนี่ยทุเรศจริงๆมันใช้อะไรคิดเนี่ยเอาม้าเข้ามาในห้องสมุดเนี่ยพวกเธอ
อ๋อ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 
เอลลี่ พี่จะอยู่ห้องไหนอะ
พี่ชายของคุณเป็นไข้หวัดใหญ่อะครับ
เอ๊ะ แล้วอาการแบบนี้จะต้องรักษายังไง แล้วกี่วันถึงจะหายคะหมอ
ก็คงต้องนอนพักอีกสัก2-3 วันนะครับ เพื่อให้ร่างกายเนี่ยได้พักผ่อนแล้วก็จะดีขึ้นเองครับ
อ๋อค่ะเฮ้ยแย่จัง พี่พีชจะต้องมาป่วยตอนนี้ซะด้วย เราจะทันเทศกาลเกี่ยวเอ๋ยจันเจ้าไหมเนี่ย
หวัดดีแคลร์ ขอนั่งด้วยคนนะ แคลร์ คุณเป็นอะไรหรือเปล่า ดูเหมือนคุณมีปัญหาคาใจอยู่นะ มีอะไรก็ปรึกษาผมได้นะรู้ไหม
คือว่าพี่พีทเขาเข้าโรงพยาบาลนะคลิฟ แล้วใกล้ถึงเทศกาลเกี่ยวเอ๋ยจันเจ้าแล้วด้วย ฉันไม่มีความรู้เรื่องการทำไร่เลยอะคลิฟ เธอว่าฉันควรจะทำยังไงดี
คุณรู้ไหม เวลาผมมีปัญหา ผมมักจะมาที่โบสถ์เสมอแหละ มันช่วยให้เราจิตใจสงบได้นะ แต่มันก็ไม่ช่วยแก้ไขปัญหาอะไรหรอก ทางที่ดีเราวิ่งเข้าใส่ปัญหาและหาทางแก้ไขกันดีกว่านะ
เฮ้ยกลับบ้านดีกว่ามีแต่เรื่องวุ่นวายทั้งวันเลยวันนี้
คุณเพื่อนคะ เราตามนางแมรี่ไปดูกันไหมมันอาจจะไปหาพี่ชายเธอก็ได้นะ
คุณยายชมัยพร สวัสดีค่ะพวกเธอ วันนี้หนูทำแกงไตปลามาฝากคุณยายด้วยค่ะ มาทานกันนะคะคุณ เอ๊ะขอบใจมากนะ
คุณเพื่อนคะเอาจริงๆมันก็น่าสงสารเหมือนกันเนอะ มีจิตอาสาดูแลคนแก่ด้วยดูสิ
นั่นดิฉันว่ามันก็เป็นคนดีเนาะเอ๊ะแต่ว่าหรือว่ามันเสแสร้งอ่ะ
อืมแต่ฉันว่าไม่นะเราว่านะเราเข้าไปขอโทษมันเถอะ
อืมขอโทษเหรอ ก็ได้ปะ
เฮ้ยแก
อ้าวพวกเธอมาทำอะไรกันเหรอ
เราก็มาช่วยเธอทำสวนนะสิเนี่ยแล้วเราก็พาเพื่อนใหม่มาด้วยนะ ดูสิเห็นไหม
สวัสดีค่ะพวกเธอ นี่มาฉันช่วยทำสวนนะ ฉันมีความรู้ฉันอ่านหนังสือมาเยอะ เขาบอกว่าถ้าเกิดเรารดน้ำทั้งวันทั้งคืนน่ะ เดี๋ยวผักมันก็โตแล้วเธอก็จะเก็บเกี่ยวทันเชื่อฉันนะคะคุณ มาทำกันค่ะพวกเธอ
เฮ้ยตายจริงขอบใจมากๆนะทุกๆคน
สวัสดีสาวๆ ทำอะไรกันอยู่น่ะ ให้ผมช่วยไหม
ขอบใจนะคลิฟ
พวกเธอมาเร็วมาพักทานอาหารกลางวันเลยจะทำซกเล็กมาให้นะคะคุณ
กูไม่แดกหรอกแดกเองเถอะ
กูอยากแดกว่ะ
ในวันเก็บเกี่ยววันนี้นะคะ ฉันขอแนะนำให้ทุกๆคนรู้จักกับคุณยายชมายพร ผู้มีความรู้เรื่องการเก็บเกี่ยวจะมาเทรนพวกเรา คุณยายชมายพรคะสอนพวกเราเก็บเกี่ยวด้วยนะคะ การปลูกพืชเนี่ยนะ เด็กสมัยนี้เก่งจัง เก็บเกี่ยวกันเก่งเหลือเกิน ไม่ต้องสอนเลย
ฉันขอแสดงความยินดีกับเธอด้วยนะ ผลผลิตปีนี้มีคุณภาพและได้ราคาสูง ฉันจะจัดการเรื่องการโอนชื่อให้ในวันนี้นะ
โอ้โหเธอทำทั้งหมดด้วยตัวเองเลยเหรอเนี่ย
ไม่หรอกค่ะ ถ้าคนอื่นไม่มาช่วยหนู หนูคงจะทำไม่สำเร็จหรอกค่ะพี่พีท
พี่ต้องขอโทษด้วยนะวันนั้นที่พี่อารมณ์เสียใส่น่ะคงเป็นเพราะว่าพี่ป่วยและพี่ก็เครียดด้วยอะนะ
โถพี่พีทหนูไม่เคยคิดโกรธแค้นอะไรพี่เลยนะคะ ก็เราเป็นพี่น้องกันนี่ก็ต้องช่วยเหลือกัน
อีพวกนี้ดราม่ากันอยู่ได้ ฉันจะจ่ายยานะ เร็วๆเลิกคุยกันได้แล้ว
ฉันกับพี่พีทขอจัดงานเลี้ยงเพื่อขอบคุณทุกๆคนที่ช่วยเหลือเรานะจ๊ะ แล้วก็ขอขอบคุณป๊อบบูรีกับคาเรนสองเพื่อนรักของฉันที่สละเวลามาช่วยเหลือฉันนะ ขอบคุณคลิปสำหรับคำแนะนำดีๆที่เธอมีให้ฉันเสมอมานะ
ไม่เป็นไรหรอก ผมยินดี
อีกคนที่ฉันอยากขอบคุณก็คือแมรี่ซึ่งตอนนี้ยังมาไม่ถึงงาน ยังไงก็ฝากขอบคุณด้วยนะจ๊ะ
ได้จ้ะเดี๋ยวยายบอกให้
และคุณยายชมัยพร หนูต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับข้อแนะนำดีๆเกี่ยวกับการเก็บเกี่ยวพืชนะคะ
สวัสดีค่ะทุกๆคนสวัสดีสวัสดีพวกเธอ
อีนั่นตัวอะไรอ่ะ
เออตัวอะไรวะน่าเกลียด
อ้าวทุกคนมันมัวนั่งกินข้าวอะไรกันอยู่เนี่ยดูท้องฟ้าสิเห็นไหมคะพระจันทร์เต็มดวงเนี่ยรู้ไหมวันนี้วันอะไร
วันอะไรเหรอ
วันอะไรหรอ วันนี้เป็นวันลอยกระทงอ่ะทำไมทำหน้างงอย่างนั้นล่ะมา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 เดี๋ยวตามฉันมาเดี๋ยวฉันสอนเองว่าการลอยกระทงจะต้องทำยังไงนี่นะคะเขาเรียกว่าประเพณีลอยกระทงค่ะเป็นประเพณีไทยนะคะหนอนหนังสือของฉันอ่านเรื่องนี้มาดีค่ะมามาพวกเรามาฉลองลอยกระทงกันเถอะค่ะคุณพวกเธอ